นี่ก็คืออุปกรณ์ของเฮาเนาะจ้า โครงไก่ใส่ไม้เนาะจ้า เฮาก็สิเลาะกะปู หมานอีกแล้วจ้าพี่น้อง ใส่ไปว่าหั้นย่างมาเบิ่งเห็นกะปูโตใหญ่ๆเลยจ้า กะปูหิน ปูหินได้อีกแล้วจ้าพี่น้อง โอ้ย กล้ามใหญ่แฮงจ้า เดี๋ยวล่ะ นี่พี่น้อง กะปูหิน ได้แล้วค่ะ ตัวหนึ่งค่ะ
สอง สาม สาม
หมานอีกแล้วค่ะพี่น้อง เฮาใส่ลงไป เฮาก็ยามขึ้นมาเนาะค่ะ กะปูหินค่ะพี่น้อง สามโตเลยค่ะ เสร็จละ หมานๆจ้ะพี่น้อง หมานๆ กะปูหินจ้า สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเนาะจ้า มื้อนี้ Rodjanee อีสานชาแนลสิพาพี่น้องมาหากินหาอยากเนาะจ้า อยู่นำภูเนาะจ้า พาหากะปูหินเนาะจ้าพี่น้อง ไปชมกันเลยจ้า ว่า Rodjanee สิหมานส่ำใดเนาะจ้า นี่ก็คืออุปกรณ์ของเฮาเนาะจ้า โครงไก่ใส่ไม้เนาะจ้า เฮาก็สิเลาะกะปูไว้แนวนี้เนาะจ้าพี่น้อง ใส่กับดักก่อนเด้อค่ะ นี่กับดัก เฮาก็สิย่างไปนำน้ำเนาะค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง ก็เสียบบ่ได้ค่ะพี่น้อง เฮาต้องหาหม่องตื้นๆเนาะค่ะ บรรยากาศเนาะค่ะ มีแต่หินเนาะจ้ะพี่น้อง ยามย่างก็ระมัดระวังจ้ะ ไปกันต่อจ้า ต้องจำหม่องเสียบให้ได้เนาะจ้ะ ยามมาเอา มื้อนี้พาพี่น้องมาขึ้นเขาลงห้วยเนาะจ้า
เห็นโตมัน มันยามมันมา นี่
เสียบหม่องที่เฮาแนมเห็นง่ายๆ จ้า แล้วก็จำได้พร้อมเด้พี่น้อง เสียบแล้วจำบ่ได้ก็หาบ่เห็นจ้า หมานแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นกำลังมากินเนาะค่ะ โอ้ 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 จักโต
เอาตัวเดียว ตัวนั้นตัวน้อย สอง สาม สาม
หมานอีกแล้วค่ะพี่น้อง เฮาใส่ลงไป เฮาก็ยามขึ้นมาเนาะค่ะ กะปูหินค่ะพี่น้อง สามโตเลยค่ะ ใช่ล่ะ กำลังยามสองหลังเนาะค่ะพี่น้อง ใส่พี่ พี่กล้องอยู่พี่ หมานอีกแล้วจ้าพี่น้อง โอ้ ตัวนี้สงสัยสิตัวใหญ่อยู่จ้า หมานทุกหลังเนาะจ้าพี่น้อง อู้ กะปูหินเนาะจ้า โตบักใหญ่กล้ามใหญ่ๆเลยจ้าพี่น้อง กะปูหินเนาะจ้า ตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวแม่บ่ทันออกมาเด้อ ตัวแม่ก็ออกมา
หมานอยู่ค่ะพี่น้อง
โอ้ ไม่ต้อง
หมานจ้ะ หมานอยู่ กำลังใส่กะหมานเลยจ้า มันได้กินไวขนาดจ้า ว่าแต่ใส่ลงกะเข้ามาปุ๊บปั๊บเลยจ้าพี่น้อง หมานอีกแล้วจ้า สิได้โตใหญ่หรือโตน้อยเนาะจ้า อุ๊ย อึบ อึบ <laughs> ดูสิ ปูน้อย ฮะ
บ่เห็นเลย น้ำแห้ง
ตัวใหญ่ตัวงามแรงตัวนี้ คิดว่าแนมเห็นลางๆเนาะจ้ะ นั่นว่าแล้วกล้ามบักใหญ่จ้าพี่น้อง อู้ย กะปูหินแซ่บๆจ้า
ใช่ไหม
ใช่ล่ะ
โอ้ ตัวเดียว โอ้โห สามตัว
หมานๆจ้ะพี่น้องหมานๆกะปูหินจ้า ยามรอบแรกรอบเดียวเนาะจ้ะพี่น้อง หมานอยู่จ้า แล้วแลงอยู่จ้า ใส่คู่ถังสีเนาะจ้า มีแต่โตใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง